ทำไมถึงอยากมาเป็นเซลแมนครับ
ผมคิดว่าผมน่าใช้ทักษะตอนที่ผมอยู่ข้างในเนี่ยออกมาขายของและทำงานสุจริตข้างนอกได้
คุณคิดว่าเซลแมนในแบบคุณขอคำนิยามหน่อยคือคำว่าอะไร
ขายชัวร์ได้ชัวร์ลูกค้าไม่กล้าบิดปลาหวานปลาหวานนอนเคี้ยวสนุกเคี้ยวอย่างสงบอยู่ในสุสาน เริ่มก้าวเข้าไปวงการสีดำ
เฮ้ยอาวุธเถื่อน
เฉาก๊วยชากำลังเฉาก๊วยชากำลัง
เย้ มาแล้ว เอาแนะนำตัวเลยครับใครครับเนี่ย
สวัสดีครับผมโบโซ่ตามารเขียวหวานอำมหิตหัวเรือสี่ภาคนะครับผมชื่อเต็มของผมนะครับ
นี่ของจริงของจริงครับวันนี้ครับคุณโบโซ่ครับมาที่บริษัทของเราต้องมีงานให้คุณทำแน่นอนวันนี้คุณอยากจะมาสมัครอาชีพอะไรในฝันครับ
เซลแมนพนักงานขายครับผม
เฮ้ยทำไมถึงอยู่ดีๆอยากจะมาเป็นเซลแมนแล้วครับเนี่ย
คือผมไปถึงยอดสูงสุดแล้วเป็นหัวจ่ายถึงผู้ผลิตแล้วอยากจะกลับมาเริ่มแบบสายขาวดูบ้างนะครับ
อ๋อ
อยากจะกลับมาเริ่มจากการเป็นเซลแมนก่อน
เห็นที่บอกว่าไปอยู่แบบไปจุดสูงสุดแล้วผมอยากรู้ว่าคุณโบโซ่เคยทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
โอ้เป็นงานเม็ดเลยของผมอะ
เฮ้ย
งานเม็ดจริงๆก่อนหน้านี้ขายถั่วผมตึงมากเพราะว่าประวัติของผมนี่โดนรวบตั้งแต่ตอน3 ขวบ อยู่ที่ตลาดไทยแม่เป็นรายใหญ่ขายถั่วอยู่ที่ตลาดไทยแล้วบังเอิญแม่ถูกหวย
อ่าฮะ
อยากจะเลี้ยงถั่วพวกเด็กส่งรถผมก็แม่บอกให้ออกไปเอาถั่วหน้าถนนใหญ่ตอนนั้นนะอันนี้เรื่องนี้
อ่า
FC ผมรู้กันหมดทุกคน
อ่า
3 ขวบผมกับพี่ชายไปยืนอยู่ข้างถนนบอกให้ไปรอรับรถถั่ว10 ล้อจะมาส่งจะได้เอาแจกรถ10 ล้อมาผมทำทาง ผมจะขอ3 ชาแล้ว10 ล้อแต่ดันรถคันนั้นไม่ได้มาส่งถั่ว
อ่า
มาส่งยาโยนลงมา3 มัดจะใหญ่ ตุบตุบตุบนึกว่าถั่วตอนนั้น
เออ
นึกว่าถั่วรุ่นใหม่สีส้มก็จัดแจงไปแขวนตามรถส่งของเรียบร้อย20 กว่าคันโดนทุกด่าน ไล่กล้องวงจรปิดว่าใครเอายาบ้าไปแขวนผมกับพี่ชาย ครับผม 3 ขวบโดนรวบแล้ว
เอ้า และพอโตมาอีกหน่อยเนี่ยเห็นบอกว่าได้เข้าไปอยู่ในวงการอาชีพสีเทาด้วย
ผมเริ่มแต่สีเทาก่อนเลยต้องบอกก่อน
มีไล่เฉดด้วยเหรอครับ
ไล่เฉด
เอาเฉดแหละสีเทาเป็นยังไงครับ
สีเทาเนี่ยผมขายเหล็ก
อ๋อเหล็ก
อันนี้เรื่องจริงพอเริ่มไม่คุ้มแล้วหลังๆเริ่มแบบพยักกินมือแล้วเพราะว่ามันบาด
อ่า
เริ่มก้าวเข้าไปวงการสีดำ
เฮ้ยอาวุธเถื่อน
เฉาก๊วยชากำลังเฉาก๊วยชากำลัง เหนียวนุ่มอร่อยนะ
เหนียวนุ่มเรียกว่าหวานเหนียวเลยล่ะ
หวานเหนียวเลยวงการสีดำอีกเข้ม
เห็นว่าชีวิตคุณเนี่ยคลุกคลีกับวงการโอ้โหนักเลงเล่าให้ฟังหน่อยว่าเข้าวงการเนี้ยมาได้ยังไง
ต้องเล่าก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่ผมจะอยู่ในเรือนจำเนี่ยผมก็เป็นวัยรุ่นธรรมดานี่แหละซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่คอนเจ็ดสีคอนเสิร์ตเด็กช่างตีกันคอนเสิร์ตพี่โป่งหินเหล็กไฟไวน็อตเซเว่นพอเล่นจบอาทิตย์นั้นปุ๊บผมเห็นข่าวแล้วเฮ้ยไม่ได้ว่ะอาทิตย์หน้ากูไปตีมั่ง ผมไปตั้งแต่หัววันเลยไปยืนรอไปกับเพื่อน2 คนเองนะไปกับเปียกบ้านปูนแต่งตัวเด็กช่างเลยเรียบร้อยเลยไม่มีใครมาเลยอาทิตย์นั้นเจ็ดสีคอนเสิร์ตพวกเด็กช่างไม่มีใครมาเลยมีแต่รถบัสโรงเรียนจอดด้านหน้าเต็มไปหมดคอนเสิร์ตจ้าทิงจากับเจ้าขุนทองจ้าทิงจากับเจ้าขุนทอง เล่นคู่กัน หาด้วยบอลดิสนีย์มาสคอตแม่งเต็มเวทีเลย ไอ้เราก็ไหนไหนไหนมาแล้วก็พอดีพกถั่วมาด้วยก็แบกถั่วขายในงาน
อ๋อเหรอ
อันนี้เรื่องจริง ก็ยืนเหมือนก็จะชูเสื้อช็อปจะชูไม้ถั่ว
แต่เรา
จ้าจ้าทิงจาจ้าทิงจาจ้าทิงจาอย่างนี้เลยไอ้ถั่วลองได้จ้าจ้าจ้าจริงแจ๋วแจ้วแจ้วแจ้วเสียงจ่อยจ้าจ้อแจ๊ร้องเพลงชมจันทร์ยังกล้องอยู่ในหู ท่อนนี้เข้าหูไม่ได้
แล้วมันยังไง
มันเลือดร้อนเลยนะ
เลิก
นึกถึงเพื่อนแบบรักเพื่อนเด็กช่าง จ้าจ้าจ้าเสียงจ่อยเนี่ยแบบท่อนนี้ต้องหวดแล้ว
แต่เห็นว่าเคยโดนลุม100 กว่าคนด้วยเหตุการณ์มันเป็นยังไงมันเป็นศึกใหญ่เลยใช่ไหมอันนี้ที่คนเขาว่ากันมา
ศึกใหญ่
ครับ
3 วัน 3 คืนปี 54เรื่องนี้รู้กันทั้งปัตตภีใครที่เคยติดคุกรู้หมดถึงจะอยู่คนละเรือนจำก็ตามเขียวหวานหม้อเดียวผิดใจกันตอนแรกยังไม่เท่าไหร่ก็การกินอยู่ยังพออยู่ได้แต่พอน้ำท่วมที่ปทุมเนี่ยนะครับท่วมมาจากรอบๆก่อนท้ายน้ำหลากเข้ามาในเรือนจำเขาเป็นพื้นที่ต่ำพื้นที่ลุ่มการเป็นอยู่เนี่ยเริ่มจากตัวใครตัวมันแล้วบ้านป่าเมืองเถื่อนเขียวหวานหม้อเดียวเนี่ยทำให้เกิดศึกสงครามนี้ครับผม3 วัน 3 คืนเชื่อไหมผมเนี่ยกว่าจะแกงเขียวหวานได้หม้อนะผมต้องเอาเรือเนี่ยเอามาคว่ำลงแล้วดึงลงใต้น้ำเพื่อให้มีอากาศอยู่ในใต้ท้องลำเรือนึกภาพออกใช่ไหม
อ่ะ
ก่อไฟกันในนั้นหุงต้มแกงเขียวหวานเพื่อไม่ให้กลิ่นมันเล็ดลอดออกไปโหเจ้ากรรมมันออกไปจนได้กลิ่นฟุ้งเลยทีนี้ผมก็พยายามประคับประคองแล้วสุดท้าย3 วัน 3 คืน
เห็นเขาว่าเขาตะโกนด่าคุณด้วยเพื่อท้าทายให้คุณออกมาเขาคนเหล่านั้น100 คนตะโกนด่าคุณว่าอะไร
มันก็ชี้หน้าบอกผมว่าซุยหมุยตุ้ยลุยหมุยลุยมุยซุยหมุยตุ้ยหม้อมึงจะเข้ามายุ่งนะอย่ามาเสือกนะไอ้อ้วนโบโซ่ไอ้อ้วนตุ้ยนุ้ยคำว่าตุ้ยนุ้ยเนี่ยมันแรงมากนะ ขึ้นเลยนะโหด่าพ่อด่าแม่ไม่โกรธเราสวนทันทีสวนทันควัน
สวนไปว่า
เช็ดหย่อซ้อมหมูล้อมหมุยซุยมุยตุ้ยลุยลุยมุยตุ๋ยขุยนะครับผม
เลย
ขึ้นเป็นชุดเลยจุดเกิดเหตุมันเป็นร้อยพอผมเห็นปุ๊บเป็นร้อยปุ๊บผมถามว่าตัวไหนทำเพื่อนกูซุยหมุยลุยคูนู่นะครับวัดแทงเปิดไปซุยมุยซุยมุยไหนตัวไหนด่ากูเดินแทงไป100 คนวิ่งหนีผม เหตุการณ์ที่เล่าทั้งหมดเกิดขึ้นใต้น้ำ อันนี้ก็เรื่องจริง
แล้วจากประสบการณ์คุณเนี่ยเราฟังมาเนี่ยโชคโชนมากครับทำไมถึงอยากมาเป็นเซลแมนครับ
ผมว่าผมตอนอยู่ข้างในเนี่ยผมก็ขายมาหลายอย่างนะผมคิดว่าผมน่าใช้ทักษะตอนที่ผมอยู่ข้างในเนี่ยออกมาขายของและทำงานสุจริตข้างนอกได้
ถึงความมั่นใจในวันนี้คุณจะมาเป็นเซลแมนคุณว่าคุณทำงานนี้ได้ไหมครับ
ทำได้ทุกงานครับ
คุณคิดว่าเซลแมนในแบบคุณขอคำนิยามหน่อยคือคำว่าอะไร
ขายชัวร์ได้ชัวร์ลูกค้าไม่กล้าบิด
mission แรกขอเบาๆก่อนเลยผมอยากให้คุณลองขายปลาหวาน
ปลาหวานปลาหวานซื้อไปฝากลูกซื้อไปฝากหลานปลาหวานปลาหวานคำแรกขึ้นสมองคำที่สองขึ้นสว่าง ปลาหวานปลาหวานซื้อไปฝากลูกซื้อไปฝากหลานปลาหวานปลาหวานนอนเคี้ยวสนุกเคี้ยวอย่างสงบอยู่ในสุสาน
โอเคกับภารกิจนี้นะครับผมขอวัดความไวของสมองคุณหน่อยในการเป็นเซลแมนเนี่ยเราต้องคิดให้ได้ตอบให้ทันถ้าลูกค้าเราถามอะไรมานะครับและรวมไปถึงว่าเราจะต้องมีคำสโลแกนขายของด้วยเรื่องหัวไวคุณนี่ถนัดไหมครับ
ได้ครับผม
เคยมีประสบการณ์หัวไวอะไรแบบนี้ไหม
ก็เคยโดนลุมชกหน้าครับ
ไวจัดเลย
ครับ
โอเคหัวไววันนี้เดี๋ยวเราขอยกตัวอย่างกับสินค้าแรกน้ำกระท่อม
ดีดทุกใบวิ่งไกลรอบโลกใบกระท่อมตาโบโซ่ครับผม
นี่ ไหนว่ามันดียังไงครับน้ำกระท่อมของคุณเนี่ย
ของผมนี่รูดก้านนะครับการต้มเนี่ยขยี้ใบอย่างดีแล้วเราใช้ผ้าขาวบางเนี่ยกรองระดับฝุ่น PM 0.5 ก็ไม่สามารถหลุดลอดเข้าไปได้จะเป็นน้ำกระท่อมแบบใสเลยครับแต่งเป็นสีฟ้าสีเขียวสีส้มให้ด้วยแล้วแต่ชอบถ้าใครสายแบบไม่ค่อยชอบนอนเรามีสีส้มให้นะครับส่วนผสมไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าเป็นสีเขียวก็เป็นวิ่งอีกแบบหนึ่ง มีวิ่งขึ้นวิ่งลงครับแล้วแต่ชอบ
อย่างผมมีปัญหาท้องผูกจิบเยอะๆแล้วมันท้องผูกทำไงดี
ของผมไม่มีผูอยู่แล้วครับผมเพราะมันเป็นกระท่อมเราดีท็อกด้วย นะครับลดน้ำหนักไปในตัวด้วยนะครับ
มีแบบสำหรับผิวใสไหมสาวๆสมัยนี้
อ๋อมีครับผมเราใส่คอลลาเจนตาม้าบินนะครับบอกเลยว่าใสผ่องนะครับแวะทุกด่านแน่นอนนะครับผม
กับสินค้าที่2หนังสือนิทาน
หนังสือนิทานโบโซ่รุ่นพร่ำเพ้อนะครับเล่าได้นะครับ3 วัน 3 คืนไม่มีจบนะครับเด็กรับรองได้ไม่ว่าโรงเรียนไหนเอาหนังสือนิทานโบโซ่รุ่นพร่ำเพ้อนี่ไปนะครับพร่ำเพ้อพร่ำเพรื่อนะครับนิทานเรื่องเดียวนะครับเล่าได้3 วัน 4 วันนะครับเดี๋ยวก็มันก็หลับไปเองครับผม
โอเคการต่อไปอันนี้ครับอาจจะดูอันตรายสักนิดนึงแปรงสีฟัน
แปรงสีฟันนะครับด้านหน้าสีขาวด้านหลังแทงเลือดสาดครับผม
เหมือนแบบแปรงสีฟันเขาจะมีเพลงใช่ไหมตื่นเช้าต้องแปรงฟันอาบน้ำสระผมแปรงฟันฟังดูน่ารักถ้าเป็นเราเนี่ยคุณโบโซ่สามารถแต่งเพลงได้เลยไหมสำหรับแปรงสีฟันสำหรับคนในคุก
อ๋อได้เลยครับผม ได้ครับ
อ่ะ1 2 3
ตื่นเช้าเรามาแปรงฟันแปรงล่างแปรงบนแปรงบนแปรงล่างใครมองหน้าหันแปรงแทงแม่งเลย
เราจะมาวัดแววกันสิว่าความไวของตามมาเนี่ยผมจะมาทดสอบความไวในการเอาตัวรอดของคุณใช่ไหมครับเวลาเจอลูกค้าเนี่ยมันมีความต้องการเยอะเราอยากจะมารู้ว่าเนี่ยคุณมีความสามารถในการเอาตัวรอดได้อย่างไรกับสถานการณ์ต่อไปนี้ครับ
จัดไปครับ จัดไปครับ
เมื่อคุณกำลังดูดดื่มอยู่กับหญิงในห้องทันใดนั้นหัวเขาพังประตูเข้ามาปั้ง
ก็ปลอมเป็นตุ๊ดเลย ว้ายดอกคนนี้กูจะซื้อปีกนกมาใส่แบบมึงแล้วแหละแต่กูใส่ไม่ได้
โอเคกับสถานการณ์ที่2เมื่อมีลูกค้าเข้ามาพร้อมกัน2คนเลยนะคุณจะรู้ได้ยังไงว่าใครเงินเยอะกว่ากัน
เลือกง่ายครับคนเงินเยอะเขาไม่เลือกมาก
ทำมาแบบเอาไอตัวส้มมาผสมแป้งกี่เปอร์เซ็นต์ไอตัวนั้นขึ้นดีไหมอะไรพวกนี้
พวกนี้ไม่ค่อยมีตังค์แล้วนะพวกเขาไม่ค่อยมีตังค์ก็อยากจะขอเอาคัดแต่หัวไปของดีๆไปขายไม่ต้นถั่วเฉลี่ยไปบางเม็ดก็ไปใส่แป้งเยอะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
วิตามินซี
อ๋อวิตามินซีสถานการณ์ที่3เมื่อคุณออกเดินสายขายของตามต่างจังหวัดนะแต่ดันไปทับทางเซลแมนเจ้าถิ่นแล้วพวกเขาเนี่ยมาลุมคุณคุณจะทำยังไง
สู้อย่างเดียวเพราะว่าสายเลือดของนักสู้มาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วใช่ครับเพราะว่าถ้าเราไม่สู้จะไม่มีทางได้ฐานลูกค้าครับผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะยืนอยู่จุดสูงสุดของการขาย
ถ้างั้นผมขอลองของคุณหน่อย
เอานิดได้จะสบายเลย
ผมขอเสียงปรบมือต้อนรับรถถังฝั่งธนนี่คุณโบโซ่คุณรู้ฉายาคนนี้ไหมคนนี้นี่100 กว่าศพก็ผ่านมาแล้วเมื่อคืนนี่ฆ่าไปล้านกว่าศพในหนึ่งน้ำเดียว
โอ้โห ลูกหลานเลยเนี่ย
ผมอยากจะรู้ว่าวิชานินจาสอนน้องผมหน่อยครับ
จัดไปครับผม
ไหนขอกระบวนท่าแรกครับ
เอางี้ดีกว่าให้น้องโจมตีผมมาดีกว่า วันนี้มันมวยปั้มแล้ว
ผมต่อยเข้าอย่างนี้
ฮึบนี่ไม่ทันแล้วดูดีๆ เฮ้ย นี่มานี่แล้วเปียมานี่แล้ว
หมุนนี่เลยเอานี่แล้ว
นี่คือเขาเรียกว่าเปียปีศาจธรรมดามันจะเคลื่อนไหวเองด้วยนะเปียตอนต่อสู้นะ
แล้วถ้าไม่ธรรมดา
เขาจะไม่มีไข่ดาว
ไหนลองเป็นชุดเลยนะ1 2 3
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ยมึงมีตัวตนหรือเปล่าเนี่ย
โอเคครับผมถือว่าผลงานของคุณในการมาเป็นเซลแมนในวันนี้น่าประทับใจนะครับจาก mission ที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นความสามารถในการขายของหลากหลายของคุณไปแล้วถ้า mission นี้เราอยากให้คุณหาทางออกตอบคำถามกับคำถามที่1นะครับคนเขาถามมาว่าแล้วคิดว่าการตลาดแบบป่าล้อมเมืองเนี่ยใช้ได้กับข้างในไหมครับ
ข้างในเนี่ยมันโดนล้อมอยู่แล้ว คุณเข้ามาเหอะยังไงก็ขายได้เทคนิคข้างนอกใช้กับข้างในไม่ได้ครับป่าล้อมเมือง
เจ้าทรงเจ้าสัวนี่คือทำข้างในไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้แน่นอนป่าล้อมเมืองไม่ได้เพราะข้างในเนี่ยมีแต่คุณจะโดนเขาล้อมเซ็ตหย่อสูตรต่อคุณ นะครับผม
พี่โบโซ่ฮะพี่โคตรเท่เลยอะรับผมเป็นน้องเข้าบ้านหน่อยได้ไหมฮะ
ก็ต้องดูก่อนว่ามีสิวที่ก้นไหม ผมก็เลือกนะเห็นอย่างนี้ก็
<laughs> มันยังไงมันก็เป็นรับเป็นน้องเป็นนุ่งมันมาวิชาทำ
จะเป็นน้องก็ต้องแบบหน้าอ่อนหน่อยหล่อหน่อยนะจะเป็นน้องผมต้องเอามีไว้ประดับบารมีบางคนไม่ได้มีน้องไว้มีเพศสัมพันธ์อย่างเดียวนะด้านในบางคนมีน้องไว้อยู่ข้างกายเนี่ยให้ดูว่าโอ้โหแม่งใช้ได้ว่ะน้องแม่งหล่อน้องแม่งหน้าอ่อนอะไรอย่างนี้
คำถามต่อไปครับคุณโบโซ่ครับผมอยากทำอาชีพที่ดูดีมีคนนับถือเราเยอะๆแนะนำงานให้หน่อยครับ
อาชีพที่ดูดีนะครับอย่างแรกเลยต้องเป็นงานถูกกฎหมายก่อนงานถูกกฎหมายดูดีทุกอย่างนะครับไปไหนก็ไม่อายคนนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็ที่ดูดีเหมือนกัน <laughs> ก็คือการเป็นทรงเอนะครับจะดูดีทรงซ้อที่ชอบมากนะครับอยู่ที่ว่าคุณอยากจะเป็นทรงเอลึกขนาดไหนนะครับ <laughs> ยิ่งลึกยิ่งดูดีทั้งรถทั้งเสื้อทั้งทองนะครับ <laughs> ทำให้คุณดูดีแต่มันได้อยู่ประมาณสัก2 เดือนนะครับ ก็จะไปดูดีข้างในต่อ นะครับ
เป็นกำลังใจให้คนทำงานครับสมมติเขาจะง่วงเหงาซึมไม่อยากไปทำงานวันจันทร์เลยยาอะไรดี
ยาขยันบริษัทม้าทองพอซินผม มียาขยันอยู่นะ
ยาขยันสโลแกนของคุณคือ
ครับขยันทั้งวันขยันทั้งคืนนะครับไม่หลับนะครับไม่ตื่น <laughs> ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นตายไปเลย
สุดท้ายครับเราขอหนึ่งเรื่องเล่าเกี่ยวกับบะหมี่เกี๊ยวครับ
บะหมี่เกี๊ยวเนี่ยตอนอยู่ข้างในนะบอกตรงไม่ได้กินกันง่ายๆนะครับผมนี่ต้องให้ซามูไร30 คนยืนล้อมตอนลวกมันออกันเข้ามานึกภาพออกใช่ไหม ลวกไปลวกลวกนี่มาผมจับเหล็กได้ผมแทงสวนเสร็จก็โชกเลือดลงหม้อเลย
อ้าวกลายเป็นเตี๋ยวน้ำตกเลยทีนี้
เป็นน้ำตกแล้ว เป็นเกี๊ยวน้ำตก